สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูจอยอีกแล้วเป็น EP ที่ 4 แล้วนะคะ ซึ่งก็ยังคงอยู่ในเรื่องของการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะคะ โดยที่ EP ที่ 1 2 และ 3 คุณครูพูดไปถึงลักษณะของการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic และปริมาณที่เกี่ยวข้องนะคะกับการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะคะ ซึ่งนักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าเรามีหลายสมการมากๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ยังไม่เข้าใจหรือว่ายังจำไม่ได้นะคะ ลูกก็ลองไปทบทวนนะคะ แล้วก็พยายามจำให้ได้เพื่อจะมีประโยชน์ในการที่เราจะนำไปใช้ในการแก้โจทย์ปัญหานะคะโอเค ทีนี้ในเรื่องของการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic เนี่ย เราจะเรียนอยู่ด้วยกัน 2 ตัวอย่างนะคะ ก็คือ 1 เป็นเรื่องของการสั่นของมวลติดปลายสปริง และ 2 ก็คือการแกว่งของลูกตุ้มอย่างง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการสั่นของมวลติดปลายสปริงกันก่อนเลยค่ะ จากภาพนะคะ คุณครูมีภาพมาให้วันนี้เนี่ย สมมุตินะคะ มีมวล m ติดอยู่กับสปริง ซึ่งมีค่าคงที่สปริงนะคะ เท่ากับค่า k หลายๆคนลืมหรือยังรู้ว่าค่า k คืออะไรคะบางคนตอบกำปั้นทุบดินเลยว่าก็คือค่าคงที่ของสปริงหรือค่านิดของสปริงไงคะคุณครู ใช่ลูกแต่เข้าใจหนูเข้าใจใช่ไหมว่าค่า k เนี่ยมากกับน้อย มันบ่งบอกถึงอะไรคะ ถ้าค่า k มากนะคะ หมายความว่าสปริงของเรามีความแข็งนะคะ แต่ว่าถ้าค่า k น้อย หมายความว่าสปริงของเราอ่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเห็นค่า k อย่างน้อยเราควรจะทราบว่าสปริงเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง ถูกไหมคะโอเค ทีนี้เรามาดูการเคลื่อนที่ดีกว่านะคะ ตอนนี้ถ้าสมมุติว่ามวลของเราเนี่ยมันยังอยู่นิ่งอยู่ แสดงว่ายังไม่เกิดการเคลื่อนที่ ตำแหน่งที่มันอยู่ก็เรียกว่าตำแหน่งสมดุล ถูกไหมลูก คราวนี้ถ้าสมมติคุณครูดึงนะคะ มวลออกมาทางขวามือด้วยแรง F นะคะ แน่นอนว่าก็จะเกิดการกระจัดนะคะที่มีทิศไปทางขวาเป็นระยะ x ถูกไหมลูก เวลาที่เราดึงมวลออกมาและอีกข้างหนึ่งมาติดสปริงเนี่ย แสดงว่าสปริงเนี่ยมันก็ดึงเรากลับใช่ไหมคะ แสดงว่าตัวสปริงเองเนี่ยก็จะมีแรงดึงกลับ ถูกไหมลูกครูให้เป็น Fs นะคะ คราวนี้เรามาดูกันต่อ โดยที่แรงจากสปริงนะคะ มันจะมีค่าเท่าไหร่ แน่นอนว่าแรงจากสปริงเนี่ย Fs จะต้องเป็นไปตามกฎของฮุกถูกไหมลูก ก็คือ Fs เท่ากับลบ kx นะคะ หนูเห็นสมการนี้ปุ๊บ สิ่งที่หนูควรทราบก็คือ F กับ x มันแปรผันตรงกัน หมายความว่าถ้าเราดึงสปริงนะคะให้มันยืดออกมา มีการกระจัดค่ามากนะคะ แรงจากสปริงมันก็จะออกแรงมากในการที่จะดึงกลับ ถูกไหมลูก แต่ถ้าเราดึงสปริงออกมา ได้การกระจัดที่น้อยนะคะ แรงจากสปริงก็กระทำน้อยด้วย ถูกไหมคะ และเครื่องหมายลบอันนี้แสดงถึงอะไรคะ แสดงว่า Fs กับ x ตรงนี้มันมีทิศตรงกันข้ามกัน ถูกไหมลูก โอเค ทีนี้ในเรื่องของแรงจากสปริงตรงนี้เนี่ย ถ้ามันเป็นการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic มันจะต้องมีแรงจากสปริงที่เป็นไปตามสมการนี้เสมอนะคะ คราวนี้เราทราบว่ามวลเนี่ย เวลาที่มันเคลื่อนที่นะคะ ไปกลับไปกลับแบบ simple harmonic นะ มันมีการเปลี่ยนแปลงความเร็ว ถูกไหมลูก ในแต่ละตำแหน่ง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนว่าเมื่อความเร็วมันมีการเปลี่ยนแปลง แสดงว่ามันจะต้องมีปริมาณอีกปริมาณหนึ่งเกิดขึ้นทันทีเลยก็คืออะไรคะ ความเร่ง ใช่ไหมคะ เก่งมากเลย ถ้าใครตอบถูกนะคะ เมื่อมีความเร่ง แสดงว่ามวลก้อนนี้มันก็จะมีการเคลื่อนที่เป็นไปตามกฎข้อที่เท่าไหร่ของนิวตันคะลูก กฎข้อที่ 2 ถูกไหมลูก กฎข้อที่ 2 คือ ซิกมา F เท่ากับ ma ใช่ไหมคะ เป็นสมการการเคลื่อนที่นะคะ แบบมีความเร่งนะคะ ทีนี้เรามาดู F ตัวนี้ลูก อันนี้คือแรงที่ทำให้มวลก้อนนี้เคลื่อนที่แบบมีความเร่ง ทีนี้แรงตัวไหนล่ะคะ ระหว่าง Fs กับ F ที่ทำให้มวล m ก้อนนี้นะคะ มีการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ก็คือ Fs ถูกไหมลูก ที่จะเป็นแรงดึงกลับนะคะ ในการที่จะทำให้มวลก้อนนี้เคลื่อนที่แบบ simple harmonic เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะนำ Fs นะคะ ที่เท่ากับลบ kx ตรงนี้มาแทนใน F ได้นะคะ เราลองแทนลงไปเลย ก็จะเป็นลบ kx เท่ากับ ma ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้น a เราก็เท่ากับลบ k ส่วน m คูณด้วย x ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราได้สมการความเร่งออกมาแล้วนะคะ ก็คืออยู่ในรูปของ a เท่ากับลบ k ส่วน m คูณด้วย x ก่อนหน้านี้ ใน EP ที่ 3 เราเรียนไปนะคะ เรารู้ว่า A นะคะเราหาได้จากลบโอเมก้ายกกำลังสอง x ถูกไหมลูกความเร่งนะคะ เมื่อเราเทียบสมการ 2 สมการนี้แล้วนี่คือสมการ 1 นี่เป็นสมการ 2 เทียบกันปุ๊บนะคะ เราจะพบว่า k ส่วน m ตรงนี้มันก็คือโอเมก้ายกกำลังสองถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะได้ว่าโอเมก้ากำลังสองเท่ากับ k ส่วน m แสดงว่าโอเมก้าก็เท่ากับอะไรลูก root k ส่วน m เห็นไหมคะ ได้มาแล้ว นะคะก่อนหน้านี้เนี่ยเรารู้ว่าโอเมก้า ในการหาโอเมก้าเนี่ยจะต้องหาจากอะไรลูก2 พาย f หรือ2 พายส่วนคาบ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้สมการเพิ่มมาอีกหนึ่งสมการแล้วค่ะ เป็นสมการ ของการสั่นของมวลติดปลายสปริงนะคะ ก็คือโอเมก้าเท่ากับ root k ส่วน m นะคะ ถ้าสมมุติว่า k ของเราเนี่ยเป็นค่าคงที่นะคะ เราจะพบว่า โอเมก้าของเราเนี่ย จะขึ้นอยู่กับ ค่าของ root m ถูกไหมลูก โดยที่ถ้า m ของเราเนี่ยมีค่ามาก โอเมก้าของเราก็จะมีค่าน้อยนะคะ ส่วนถ้า m ของเรามีค่าน้อย โอเมก้าของเราก็จะมีค่า มากด้วย ใช่ไหมคะ คิดง่ายๆคือถ้ามวลมันมากแสดงว่ามันเคลื่อนที่เร็วหรือช้า มันเคลื่อนที่ช้า ถูกไหมคะ ก็แน่นอนว่าความถี่เชิงมุม นะคะ มันก็ต้องน้อยลงไปด้วย โอเค ตอนนี้หนูได้สมการเพิ่มอีกหนึ่งสมการก็คือโอเมก้าเท่ากับ root k ส่วน m นะคะ ทีนี้ ครูจะ พาเราหาสมการอีก2สมการนะคะ ก็คือสมการคาบและสมการของความถี่ นะคะ ที่เป็นเรื่องของการสั่นของมวลติดปลายสปริง ก่อนหน้านี้เราทราบว่าอะไรคะ โอเมก้าเท่ากับอะไรนะลูก2 พาย f ถูกไหมคะ แล้วล่าสุดเลยเมื่อกี้เลย เรารู้ว่าโอเมก้าของเราเท่ากับอะไรคะ root k ส่วน m ถูกไหมลูก ในกรณีที่เป็นเรื่องของมวลติดปลายสปริง เพราะฉะนั้น จับ 2 ตัวนี้ เท่ากัน เพราะมันเท่ากับโอเมก้า ถูกไหมคะ เราก็จะได้ว่า 2 pi f นะคะเท่ากับ root k ส่วน m ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น f ของเราเราก็จะเท่ากับ 1 ส่วน2 pi root k ส่วน m ตอนนี้เราก็จะได้อีก 1 สมการ ซึ่งเป็นสมการการหาความถี่นะคะของการสั่นของมวลติดปลายสปริงนะคะ ทีนี้จากความรู้เดิมของเรานะคะ เราทราบว่าคาบเนี่ยเป็นส่วนกลับของความถี่ ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะได้สมการอีกหนึ่งสมการขึ้นมาค่ะ ก็คือ คาบเท่ากับ 1 ส่วน 1 ส่วน2 พาย root k ส่วน m ใช่ไหมคะ ก็จะเท่ากับ 2 พาย root m ส่วน k ได้ไปอีก 1 สมการค่ะโอเค ตอนนี้เนี่ยเราได้สมการคาบและสมการความถี่นะคะของการสั่นของมวลติดปลายสปริง โดยที่เราลองสังเกตนะคะว่าคาบและความถี่จะมีค่าขึ้นอยู่กับค่า k แล้วก็ค่า m นะคะดูจากอันนี้ ถ้ามวลเรามากนะคะ แสดงว่าความถี่เราจะเป็นไงลูก น้อย ถูกไหมคะ มวลมากเคลื่อนที่ช้า แน่นอนว่าการที่มันจะเคลื่อนที่ครบรอบครบรอบเนี่ย ใน 1 หน่วยเวลา มันก็ต้องช้า ความถี่ก็จะต้องน้อยนะคะ แต่เมื่อมันเคลื่อนที่ช้าแล้วก็หมายความว่าเวลาในการครบรอบหรือคาบมันจะมาก ถูกไหมคะ อันนี้นะคะ เราก็จะได้สมการ 2 สมการนี้ออกมา แล้วก็สามารถที่จะทำนายนะคะ ค่าความถี่ของมวลติดปลายสปริงได้ค่ะ เรามาดูการแกว่งของลูกตุ้มอย่างง่ายนะคะ วันนี้คุณครูมีภาพมาให้ดูด้วย นี่มีมวล m เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เนี่ยครูก็อยากให้มันเคลื่อนที่แบบ simple harmonic นะคะ คุณครูก็จะดึงมวล m ตรงนี้ออกมาโดยให้ทำมุมทีต้านะคะกับแนวดิ่งนะคะ ให้ความยาวเชือกตรงนี้เป็น L นะคะ เมื่อดึงออกมาแล้วแน่นอนว่าเราจะได้การกระจัดนะคะ ซึ่งมีทิศไปทางขวามือก็คือ x ถูกไหมลูก โอเค ตอนนี้ครูถามว่าตอนที่ครูดึงออกมาปุ๊บนะคะ ด้วยแรง F ดึงมันออกมา แล้วปล่อยมือแรง F ตัวนี้ก็จะหายไป ถูกไหมคะ หลังจากนั้นมวลก้อนนี้มันจะมีแรงอะไรกระทำกับมันบ้างคะลูก แน่นอนว่า 1 ก็คือ mg ถูกไหมคะ มีมวลย่อมมีน้ำหนักนะคะ กระทำด้วยก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกกระทำกับมวล ต่อมาก็มี แรง T หรือแรงตึงเชือก ถูกไหมลูก ตอนนี้เนี่ยมีอยู่ 2 แรงนะคะ คราวนี้เราก็มาพิจารณาต่อว่ามีแรงตัวไหนลูกที่มันยังไม่เข้าแกน แกนในที่นี้นะคะก็จะให้ อยู่ในแนวรัศมีตรงนี้ 1 แกนนะคะ แล้วก็อยู่ในแนวเส้นสัมผัส วงกลมนะคะ เส้นสัมผัสวงกลมคืออะไรล่ะ หนูดูง่ายๆ นี่คือมวล m ถูกไหมลูก เวลาที่มันแกว่งไปปุ๊บ สมมุติเราให้มันแกว่งครบรอบตรงนี้ นะคะ เส้นสัมผัสวงกลมก็คือเส้นที่เราลากสัมผัสวงกลมแล้วตั้งฉากกับรัศมีนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็จะ แตกแรง mg นะคะออกมาให้อยู่ในแนว เส้นสัมผัสวงกลม นะคะ1แกน แล้วก็อีกอันนึงก็คืออยู่ในแนวรัศมีอีก1แกนนะคะโอเค ทีนี้เรามาดู มุมทีต้านะคะ คือมุมนี้ เพราะฉะนั้น นะคะนี่มุมทีต้าก็คืออยู่ตรงนี้อีกหนึ่งมุม ถูกไหมลูก มีค่าเท่ากัน นะคะ เมื่อแตกแรง mg ออกมานะคะ ก็จะได้เป็น mg cos theta ใช่ไหมคะ กับ mg sin theta เมื่อเราแตกแรงออกมาแล้วนะคะ เราก็จะไม่สนใจตัว mg ตรงนี้แล้ว ถูกไหม ตัดออกไป นะคะ ตอนนี้ก็จะมีอยู่ 3 แรงนะคะ ที่เราแตกออกมา เรียบร้อยก็คือมีแรง T mg cos theta แล้วก็ mg sin theta ครูถามว่า 3 แรงตัวนี้นะคะ ตัวไหน ที่ทำให้ มวล m ก้อนนี้มันเคลื่อนที่แบบ simple harmonic คือเป็นแรงดึงกลับเข้าหาสมดุล ตัวไหนคะ จากภาพเนี่ยชัดเจนเลยก็คือ F เท่ากับ mg sin theta ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นก็จะได้แรงเท่ากับ mg sin theta ซึ่งแรงตัวนี้เป็นแรงที่ ทำหน้าที่ดึงกลับ ถูกไหมคะ และมีทิศตรงกันข้ามกับอะไรคะ กับการกระจัดตรงนี้ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะให้แรงตัวนี้ติดลบไว้ F เท่ากับลบ mg sin theta คราวนี้เรามาดูสมการตัวนี้ลูก เราจะเห็นได้ว่ามวลก้อนนี้ เราให้เป็นค่าคงที่ g คงที่ แสดงว่าแรง F ของเราเนี่ยมีค่าขึ้นอยู่กับอะไรลูก ค่า sin ธีตาหมายความว่าถ้ามุมเปลี่ยนไป ใช่ไหมคะ แรงที่กระทำก็เปลี่ยนไปด้วย นะคะ ทีนี้มุมไหน มุมจะต้องมีค่าเท่าไหร่ล่ะ ที่จะทำให้มันเป็นการเคลื่อนที่แบบ ฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะคะ ก็จะต้องเป็นมุมเล็กๆ ที่ทำให้ค่า sin ธีตา มีค่าประมาณธีตาในหน่วยเรเดียน ย้ำนะว่าต้องเป็นหน่วยเรเดียนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มุมธีตานะคะ เท่ากับ 9 องศา นะคะ หรือประมาณ 0.1571 เรเดียน นะคะ เมื่อเราไปหาค่าไซน์ธีตา ในหน่วยเรเดียนก็คือไซน์ของ 0.1571 เรเดียน เราพบว่า ค่าไซน์ตรงนี้จะมีค่าอยู่ที่ 0.1565 นะคะ สังเกตดู ค่าไซน์ตรงนี้มีค่า 0.1565 มุมมีค่า 0.1571 ซึ่งมีค่าใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นค่าไซน์ธีตาประมาณธีตา นะคะ ตรงนี้ก็จะ เป็นมุมที่ทำให้มวลก้อนนี้มันยังคงเคลื่อนที่แบบ simple harmonic นะคะ ถ้าสมมุติว่ามุมมันมีค่ามากกว่านี้นะคะ มันก็จะทำให้วัตถุก้อนนี้ มันไม่ได้เคลื่อนที่แบบ simple harmonic เป็นการเคลื่อนที่แบบ harmonic เฉยๆนะคะโอเค ทีนี้ เรากลับมาดูสมการตัวนี้ลูก ในเมื่อ sin ธีตาประมาณธีตาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะเอาธีตาเนี่ยแทนในนี้ นะคะ ก็จะได้ว่า F นะคะเท่ากับลบ m g ธีตาถูกไหมคะ โอเค เรามาดูภาพนี้นะคะ ภาพนี้เลยลูก นี่ สามเหลี่ยมอันนี้ นะคะ เดี๋ยวครูจะมาวาดใหม่ให้มันเห็นชัดเจนมากขึ้นนะคะปึ๊บสามเหลี่ยมอันนี้ตึ๊ก นะนี่คือมุมธีตา นี่คือด้าน L นี่คือตรงฐานนะคะ ก็คือ x นะคะจากความสัมพันธ์นะคะสามเหลี่ยมตรงนี้เนี่ยจะเท่ากับ ธีตาเท่ากับ x ส่วน L นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ธีตาเท่ากับ x ส่วน L แล้วเราก็จะเอาไปแทนในสมการค่ะ F ก็จะเท่ากับอะไรคะ ลบ mg x ส่วนด้วย L โอเค นะคะได้สมการนี้ออกมาแล้ว คราวนี้การเคลื่อนที่อันนี้นะคะก็มันเป็นการเคลื่อนที่แบบ มีการเปลี่ยนแปลงความเร็วใช่ไหมคะก็คือเคลื่อนที่แบบมีความเร่งก็จะไปเข้าสู่สมการการเคลื่อนที่ของนิวตันก็คือข้อที่2ซิกมา F เท่ากับ ma ถูกไหมลูก แรงตัวนี้ เราก็จะนำมาใส่ในสมการการเคลื่อนที่นะคะก็จะได้ว่า ลบ mg x ส่วน L เท่ากับ ma m ตัดกับ m ได้แสดงว่า a ของเราเนี่ยเท่ากับลบ g ส่วน L คูณด้วย x ใช่ไหมคะจากความรู้เดิมที่เรามีเหมือนเดิมเลยลูกก็คือ a เท่ากับอะไรคะ ลบ โอเมก้ายกกำลัง 2x ถูกไหมลูกนี่คือสิ่งที่เรารู้นะคะเมื่อเทียบสมการที่ 1 และสมการที่ 2 ตรงนี้แล้วเราจะพบว่า g ส่วน L ของเราก็คือโอเมก้ายกกำลัง2เพราะนั้นเรามาเขียนใหม่ ก็จะได้ว่าโอเมก้า กำลัง2เท่ากับ g ส่วน L เพราะฉะนั้นโอเมก้าก็เท่ากับอะไรลูก root g ส่วน L ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราได้สมการการหาโอเมก้าของ การแกว่งของลูกตุ้มนาฬิกานะคะว่าเท่ากับ root g ส่วน L จะเห็นได้ว่าถ้าสมมุตินะเราอยู่บนโลกนี้นะคะค่า g ของเรามันจะคงที่ถูกไหมลูกแสดงว่าโอเมก้าของเราเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับค่า root L ถ้าสมมุติว่า L ของเราเนี่ยมีค่ามาก นะคะ ก็จะทำให้โอเมก้าของเรามีค่าน้อย ถ้า L น้อยโอเมก้าของเราก็จะมากหมายความว่ายังไงลูกยิ่งเชือกยาวมันยิ่งแกว่งช้าถูกไหมคะยิ่งเชือกยาวมันยิ่งแกว่งช้า โอเคตอนนี้เราได้สมการการหาโอเมก้าแล้ว เดี๋ยวครูก็จะพาเรานะคะไปหา สมการนะคะคาบและความถี่เหมือนเดิมเลยลูก เรามาดู จากที่เรามีความรู้เดิมอยู่แล้วว่าโอเมก้าเท่ากับอะไรนะลูก2 พาย f ถูกไหมคะ และเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยในเรื่องของการแกว่งลูกตุ้มอย่างง่ายนะคะเรารู้ว่าโอเมก้าของเราเท่ากับ root g ส่วน L นะคะเราก็จับ 2 ตัวนี้มาเท่ากันเพราะมันเท่ากับโอเมก้าถูกไหมลูกโอเคก็จะได้เป็น2 พาย f เท่ากับ root g ส่วน L เพราะฉะนั้น f ของเราก็จะเท่ากับ 1 ส่วน2 พาย root g ส่วน L ได้สมการการหาความถี่นะคะของการแกว่งลูกตุ้มอย่างง่าย เพิ่มไปอีกหนึ่งสมการ นะคะ โอเค ยังไม่จบเพียงแค่นั้น เรารู้ว่าคาบ เป็นส่วนกลับของความถี่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น คาบของเราก็จะเท่ากับ2 พาย root L ส่วน G อันนี้ครูกลับเลยเรียบร้อย นะคะ ได้เป็นตัวนี้ โอเค ตอนนี้เราได้สมการ เพิ่มไปอีก 2 สมการสำหรับการแกว่งของลูกตุ้มอย่างง่ายก็คือ สมการคาบและความถี่ นะคะ เราจะเห็นได้ว่าถ้าเชือกเรายาว ความถี่เราจะ น้อยนะคะ แต่ถ้า เชือกเราสั้น ความถี่เราก็จะมากนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน เชือกยาวปุ๊บ มันแกว่งช้า คาบก็จะมาก ถูกไหมคะ เชือกสั้นมันแกว่งเร็ว คาบของเราก็จะ น้อยนะคะ ตอนนี้เราได้สมการเพิ่มไปนะคะของ EP ที่ 4 เนี่ยอีก 3 สมการ ไม่รู้ยังจำกันได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาสรุปกันค่ะ สรุปนะคะ ในกรณีของมวล ติดปลายสปริง นะคะ เราได้สมการโอเมก้าเท่ากับอะไรลูก root k ส่วน m ถูกไหมคะ ได้สมการความถี่ก็คืออะไรคะ1ส่วน2พาย root k ส่วน m ได้สมการคาบเท่ากับ2พาย root m ส่วน k ใช่ไหมคะ ในกรณีของ ลูกตุ้ม อย่างง่าย เราพบว่าโอเมก้าเท่ากับอะไรลูก root g ส่วน L ถูกไหมคะ และเรารู้ว่าความถี่เท่ากับ1ส่วน2พาย root g ส่วน L และคาบเท่ากับ2พาย root L ส่วน g นะคะ วันนี้เราได้เพิ่มไปอีก 6 สมการนะคะ ไปรวมกับของเดิมใน EP ที่แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปตะลุยโจทย์กันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ ให้นักเรียนนะคะกลับไปทบทวนนะคะ ทำความเข้าใจที่มาของสมการนะคะ รวมถึงจำสมการเหล่านี้ให้ได้นะคะ ใน EP หน้าเราจะไปทำโจทย์กันนะคะ